สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะเป็น ดวงความรักของ คน มีคู่คนสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็จะตามต่อด้วยดวงความรักของคนโสดด้วยนะคะค่ะเรามาดูไพ่พลังงานใบแรกของชาวธาตุน้ำคนมีคู่หรือคนที่ความรักมีปัญหาไม่ ไม่ชัดเจนกันอยู่ตอนนี้นะคะไพ่พลังงานใบแรกของชาวธาตุน้ำได้ไพ่แปดดาบนะคะไพ่แปดดาบผ้าปิดตาดาบล้อมกรอบเป็นลักษณะของมืดแปดด้านกับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้อยู่การรอคอยนะคะหรือบางทีท่านบล็อกเขาหรือเขาบล็อกท่านก็ได้ตอนนี้เหมือนกับ เอ่อถ้าท่านบล็อกเขาท่านก็อาจจะยังไม่อยากเปิดบล็อก แต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องหาทางติดต่อเรามาจนได้แหละถ้าเขารักเราจริงอะไรประมาณนั้นอยู่ก็ได้นะคะไพ่เจ็ดไม้นะคะไพ่ แปดไม้เท้านั่นแหละค่ะคือไพ่พลังงานของความกระตือรือร้นที่ฝ่ายนั้นจะต้องมีให้ท่านบ้างไม่ใช่ไม่ใช่ให้ชาวธาตุน้ำมีบทบาทหรือ action อยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้เหมือนท่านไม่อยากจะ แสดงอีกต่อไปแล้วอยากให้เขาเป็นฝ่ายที่จะ แสดงความรู้สึกโหยหาหรือต้องการท่านบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเหมือน ท่านไม่อยากติดต่อไปก่อนก็ได้ถ้าความรักมีปัญหาอยู่นะคะสามเหรียญแต่จิตใจในใจนะก็หวังแอบหวังลึกๆนะ ว่าเขาจะติดต่อกลับมาหรืออีกนึงเอ้ยหรือเราติดต่อไปก่อนดีนะก็มีคิด แต่ก็พยายามที่จะไม่ทำแบบนั้นนะคะก็คืออยากให้ตัวเองมีความสำคัญกับเขาบ้างอยากให้เหมือนเป็นการกดดันอีกฝ่ายนะคะการบล็อกหรือการไม่อ่าน หรืออ่านแล้วไม่ตอบก็ได้ข้อความของอีกฝ่ายอย่างเงี้ยนะคะเหมือนท่านไป ไปกดดันเขานิดๆนะคะให้เขามีความรู้สึกอยากต้องการอยากคุยกับท่านบ้างอะไรประมาณนี้นะคะหรือไม่งั้นท่านก็มีความรู้สึกว่าถ้า สถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น เผลอๆก็เทเข้าไปเลยก็ได้ อ่าไพ่ Star ฉันก็จะไม่ง้อหรือผมก็จะไม่ง้อแล้วนะเดินหน้าแล้วนะ The Sun สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่ามีคนใหม่ๆ <coughs> ขอประทานโทษค่ะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้ไม่เห็นจะแคร์อะไรประมาณนี้นั่นคือแค่ความคิดความรู้สึกนะคะแต่ความเป็นจริงท่านก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะไพ่พลังงานท่านเป็นแปดดาบนี่มันบ่งชี้อยู่แล้วว่า ท่านอยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้นะประมาณนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูอีกฝ่ายนะคะเป็นไพ่ราชินีดาบความมุ่งมั่นความตั้งใจขยายด้วยไพ่เก้าถ้วยความรักความผูกพันราชินีดาบเป็นการลักษณะมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งผายออกไปเป็นลักษณะผายมือนะคะผายมือแบบนี้ค่ะนะคะเนี่ยเห็นไหมคะลักษณะหน้าไพ่ อ่าเป็นการเชื้อเชิญก็ได้นะอาจารย์บอกเขาเหมือนอยากเชื้อเชิญให้ท่านเข้ามา ได้นะก็เข้ามาคุยอะไรประมาณนี้นะคะเก้าถ้วยอุ้ยจะเสิร์ฟความรักให้เต็มที่เลยก็ได้เป็นการเสิร์ฟ ผลไม้เสิร์ฟขนมนะคะไพ่ Star จะเหมือนกับจะเทความรักให้ท่านหมดเลยเพราะขยายด้วย Devil นี่แปลว่าเทความรักเลยนะคะเจ็ดถ้วยเป็นงูเนี่ยรัดที่เอวแล้วในมือยังถือ ดอกกุหลาบอยู่ในมือ หลายดอกด้วยนะคะอาจจะแปลว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าเทความรักให้ท่านโอบกอดรักท่านมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือคนรักเป็นอยู่และปัญหาที่อาจจะนิ่งไป Star ยังแปลว่านิ่งด้วยเหมือนกันที่เขานิ่งไปก่อนหน้านั้น Devil อาจจะเป็นปัญหางานรัดตัวเขาก็ได้นะคะหรือมีสิ่งเก่าๆที่เขากำลังเคลียร์อยู่ก็ได้ เขารอให้เขาแบบชัดเจนในแง่เขาไม่มีอะไรที่จะ เป็นอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นหกดาบจะแปลว่าใจเย็นรอเขาก่อนนะเหตุการณ์จะคลี่คลายเองนะอย่าเทเขานะก็ได้นะคะหกดาบเหตุการณ์ จะคลี่คลายเองเพราะว่าเรือนะคะลำนี้ได้ส่งผู้โดยสารข้ามฟากถึงฝั่งเห็นไหมคะคือความจบแบบสมบูรณ์ก็แปลว่าทุกอย่างเขาจะเคลียร์ได้ท่านกับเขาจะต้องมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกันนะคะก็อาจจะแปลความหมายหนึ่งเขากำลังจะเดินทางถ้าอยู่ทางไกลอยู่จังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นก็ได้เพราะประเทศไทยไทยเราก็เปิดประเทศแล้วเขาอาจจะกลับมานะคะ ประมาณนี้นะคะหรือท่านอยู่ประเทศอื่นก็ได้นะคะไม่ได้ดูดวงเฉพาะคนที่อยู่ประเทศไทยนะโอเคค่ะเพราะลูกค้าต่างชาติ เออลูกค้าชาวต่างชาติก็มีเหมือนกันจริงๆนะคะแล้วก็หรือแม้กระทั่ง คนที่ไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะโอเคเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะราชินีไม้สองถ้วยห้าไม้เท้าอัศวินดาบแล้วก็สิบถ้วยเป็นใบสุดท้ายซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดไม้จะสื่อถึงการปะทะเนี่ยนะคะ เหมือนการก่อจลาจลไพ่วันนี้คือความวุ่นวายนะต่างๆนานาที่ผ่านมานี่มันอุ้ยวุ่นเหลือเกินนะจะลงเอยแบบไหนเนี่ยนะแต่ไพ่มีราชินีไม้สองถ้วยเป็นการโอบกอดกระชับกันแบบนี้ก็ลงเอยด้วยดีแหละค่ะแบบนี้นะปัญหาต่างๆที่มันวุ่นวายที่ผ่านมาเนี่ยในที่สุดก็เคลียร์ได้นะคะก็จะได้เจอกันได้บอกรักได้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้น นะคะห้าไม้เท้าอัศวินดาบขยายด้วยสิบถ้วยก็อาจจะแปลว่า สิ่งที่มีปัญหาเนี่ยมันเคลียร์มันจบมันตัดแล้วนะไม่มันจะไม่เป็นคลื่นใต้น้ำอีกต่อไปแล้วนะเพราะมันเป็นสิบถ้วยแล้ว คุณกับเขาจะต้องแบบสมหวังในรักแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้อยู่แบบบ้านหลังเดียวกันอะไรประมาณนี้เลยสิบถ้วยได้บอกรักได้ ยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปแบบ เห็นแบบชัดเจนในเรื่องของความรักได้เลยอ่านั่นคือดวงความรักของคนมีคู่และคนที่สถานะไม่ชัดเจนในชาวธาตุน้ำมาดูดวงคนโสดชาวธาตุน้ำบ้างค่ะ ดวงคนโสดนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ได้ไพ่ห้าดาบน่าจะเจ็บปวดมากเลยนะที่ผ่านมาเหมือนถูกถูกหลอกถูก ทำให้เสียใจอะนะ อืมถูกหลอกนะคะไพ่สี่ถ้วย ไพ่อัดเอ้ยโทษทีค่ะไพ่สองไม้ ไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายอัศวินถ้วยโอเค สามใบสุดท้ายดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดดาบกับห้าดาบอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาคนโสดผิดหวังล้มเหลวถูกหลอกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่า สี่ถ้วยท่านอาจจะได้ง้อเขาแล้วหรือพยายามที่จะ ขอความรักกลับมา จากคนเก่าแต่แล้วมันไม่สมหวังในที่สุดนะคะไพ่สองไม้ เป็นไพ่ลักษณะการเดินไปข้างหน้าแล้วท่านไม่ย้อนกลับเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายคือความรักใหม่ๆที่จะมีเข้ามาซึ่งมีซะด้วยเห็นไหมคะอาจจะเป็นรักต่างวัยรักทางกายสองไม้เด็กถือถ้วย อัศวินถือถ้วยขี่ม้ามีคนมอบความรักให้ท่านอาจจะเจอกันเพราะการเดินทางการดีลงานก็ได้ นะคะอ่าเนี่ยประมาณนี้ที่จะเจอนะคะในเรื่องของความรักคนรักเข้ามาลักษณะผิวขาวนะคะหน้าตาน่ารักหรือไม่ก็ผิวสองสีก็ได้นะคะที่จะเข้ามามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะสองไม้กับ อัศวินถ้วยแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังแบบนานๆทีเจอกัน นานๆทีคุยกันอยู่นะไม่ได้ขึ้นถี่มากแต่ยังไงก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นคนรักกันนั่นเองสำหรับคนโสดในปักนี้นะคะค่ะอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำ ขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ ทั้งคนโสด คนมีคู่ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ได้ไพ่ เจ็ดดาบนะคะ ไพ่สเต็งนะคะ ขอออราเคิลอีกสองใบนะคะ โอเคค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะไพ่ไพ่บอกว่า ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเป็นลักษณะของการนัดเจอกันนะคะ ไพ่ชุดนี้จะแปลว่าการมีผู้หญิงยืนรออยู่หน้าประตูผู้ชายคนนี้กำลังแบบเสร็จภารกิจงานกำลังมาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนกับจะบอกว่าถ้ารักและคิดถึงกันต้องมาหากันบ้างคุยกันบ้างอย่า อย่าปิดกั้นตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นไพ่เจ็ดดาบชุดนี้จะสวยนะคะจะดูดีนะคะแล้วก็ไพ่สเตรนเป็นภาพผู้หญิง control สิงโตก็คือการคอเคลียร์กับสิงโตเจ้าป่าเจ้าเขาเชื่องมากนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะแนะนำว่าถ้ามีความรักต่อกันนะให้คุยกันและก็เจอกันบ้างอย่าแค่คุยอย่างเดียวด้วยต้องเจอกันต้องใกล้ชิดการมีโอกาสที่จะสัมผัส กันโดยตรงอะนะคะไม่ใช่จะสัมผัสกันแค่ การพูดคุยข้อความพลังงานแบบห่างๆแบบนั้นต้องได้เสิร์ฟความรักให้กันแบบนี้ กุญแจถูกเปิดล็อกนะคะก็แปลว่าไขหัวใจเปิดใจต่อกันบอกรักกันเสิร์ฟความรักกันให้เต็มที่สำหรับคุณสองคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักนะคะต้องมีบท โรแมนติกแบบนี้แหละค่ะมันจะช่วยเพิ่มรสชาติของความรักได้มากๆยิ่งขึ้นอืมนะคะประมาณนี้โอเคอาจารย์ขอจบ การพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ